สวัสดีครับเพื่อนๆ อี พี นี้ก็มาแนะนำนะครับสเปรย์นะครับเติมลมยางสำหรับเพื่อนๆยางบางนะครับวัยรุ่นกระบะซิ่งยางบางหรือ พี่ๆรถเก๋งที่ขี่ยางบางๆทุกคนนะครับ กับอ่าสเปรย์กระป๋องตัวนี้นะครับจะเป็นสเปรย์ไว้ฉุกเฉินเวลาเรายดรถยึดโลเย็ดยดเออไปทั่วเลยเวลารถเรายางรั่วนะครับฉุกเฉินเพื่ออยู่บนทางด่วนหรืออยู่กลางป่ากลางเขานะครับ เรามีสเปรย์ตัวนี้สามารถช่วยได้นะครับ เพื่อฉุกเฉินนะครับกระป๋องละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ที่ตะกร้าด้านสีเหลืองด้าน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 ซ้ายนะครับ อ่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็จิ้มซื้อได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับผม ครับเราหลังหลักหลังจากเราเขย่าขวดแล้วนะครับก็หมุนหัวนะครับเข้าไปในจุ๊บเติมลมเราได้เลยนะครับ นะครับแล้วก็เราก็ตั้งนะครับตั้งหรือคว่ำหรือนอนก็ได้นะครับแล้วก็ฉีดสเปรย์เข้าไปครับ นี่นะครับสเปรย์ก็จะเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ลมก็จะขึ้นมานะครับ กระป๋องหนึ่งก็ใช้ได้หนึ่งล้อนะครับเผื่อฉุกเฉินพอดีนะครับ พอให้เราเดินทางต่อได้นะครับนะครับยางก็จะค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นไปได้แล้วก็ขึ้นไม่แรงสักหน่อยเพื่อให้มันช่วยเราหน่อยนะครับ นี่นะครับสเปรย์ก็จะเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับการเพื่อฉุกเฉินได้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ